ค่ะพี่เพ็ญทักทายและสวัสดีในเรือนเพาะชำผักสาบของพี่เพ็ญนะคะ หลายคนถามมาว่าผักสาบพร้อมส่งหรือยัง เอ้พี่เพ็ญจะบอกข่าวดีนะคะ หลังจากที่ทำการเพาะมานานแสนนาน กว่าจะได้แต่ละต้นนะคะ ยากเย็นแสนเข็ญค่ะ <laughs> ทางนี้อย่างนี้ก็เริ่มผลิใบนะคะ เริ่มแตกใบดู ค่อยๆแตกทีละนิดทีละนิด เนี่ยค่ะ แล้วก็จะพามาดูต้นพันธุ์ที่พี่เพ็ญพร้อมจะจัดส่งให้นะคะ ก็มีอยู่สามสิบต้นนะคะ ที่คัดออกมาแล้ว เนี่ยค่ะ สวยๆเลย ก็ ก็เรียงคิวตามที่พี่เพ็ญได้แจ้งไว้เนาะ ที่พี่เพ็ญบอกไว้ก็คือเรียงคิวรับนะคะว่า ท่านไหนบ้างที่จะได้รับผักสาบไป พี่เพ็ญจะเรียงคิวตั้งแต่คิวแรกที่สั่งมาเลยเนาะ จะได้แบบ ยังไงอ่ะ จะได้แบบ ยุติธรรมสำหรับคนที่จองก่อน แล้วก็ถ้าท่านใดรอได้เหมือนที่พี่เพ็ญได้บอกไปเนาะ ก็รออีกนิดหนึ่งนะคะ ก็จะมีออกเรื่อยๆทีละล็อตทีละไม่เกินสามสิบยี่สิบต้นอยู่ประมาณนี้ละค่ะ เพราะว่าพี่เพ็ญก็เป็นมือใหม่ในการขยายพันธุ์ ก็ต้องลองทำดูว่า <laughs> จะไปได้ดีแค่ไหนนะคะ อันนี้ก็ใช้เวลาแบบโอ้โห คือให้สัญญาว่าสิ้นเดือนกุมภานะคะ แต่ว่ากว่าจะได้เนาะ สิ้นเดือนกุมภากว่าจะได้นี่เข้ามีนาแล้วค่ะ เพิ่งจะได้สามสิบต้น แต่รับประกันเลยนะคะ พันธุ์แท้แน่นอน ก็ติดดอกทั้งปีแล้วค่ะ ติดดอกติดลูกทั้งปีเลย ไม่ต้องกังวล นะคะ บางต้นก็มีมือเริ่มเลื้อยแล้วค่ะ ก็ปนๆกันไปพี่เป็นสังเกตจะสังเกตที่มือ ก็ที่ยอดมือเขาอะคะ ถ้าเริ่มเลื้อยเริ่มไล่ลากเขาเริ่มเดินเริ่มแข็งแรงก็โอเค ก็นั่นแหละค่ะ ก็จะเริ่มจัดส่งให้ลูกค้าอาจจะ ได้ช้านิดหนึ่งก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ พยายามที่สุดแล้วค่ะ พี่เพ็ญได้พยายามลองกับพืชชนิดนี้ก็ลงทุนไปเยอะมากๆแล้วค่ะ ก็เหมือนที่บอกไปว่าโอ้โหทำไปเป็นพันๆถุงนะคะ แต่ผลที่ได้ก็นั่นแหละค่ะ มันก็ ไม่ได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะพี่เป็นว่านะ เนี่ยค่ะ กว่าจะแตกอย่างนี้แยกออกมานะคะ แต่สังเกตนะคะ เห็นไหม ถ้าพันธุ์แท้พันธุ์ทวายออกลูกจริงๆนะคะ เห็นไหม เขาจะติดเห็นไหม เขาจะติดเนี่ย เนี่ย เขาจะติดตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยเนี่ยค่ะ ติดทุกลูกทุกต้นเลยค่ะ เห็นไหม นี่ ติดดอก ติดดอกพร้อมดอกเลย พร้อมตาดอกเลยค่ะ นะคะ แต่เราก็ไม่ได้ว่าเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเขาก็ร่วงของเขาเอง นี่ค่ะ สังเกตจะมีดอก ก็รออีกนิดนึง อันนี้ดีไม่ดีเป็นเดือนนะคะเนี่ย มันไม่ได้ว่าปุ๊บปั๊บเลยนะคะ มันใช้เวลาแบบ พี่เพ็ญก็ไม่รู้จะบอกยังไง นี่ค่ะ ติดลูกเลย ติดลูกตั้งแต่ในถุงดำเลยนะคะ เกือบจะทุกต้นเลยค่ะ ที่แตกออกมานี่มีลูกเลย นะคะ รับรองได้พันธุ์แท้แน่นอน ไม่จกตา <laughs> เดี๋ยวก็เดี๋ยวเย็นนี้พี่เพ็ญจะทักไปนะว่า ท่านใดได้บ้างแล้วก็เรียงลำดับคิวไว้ ให้ เรื่อยๆไปก็ยังไม่รู้จะจัดส่ง แบบตะกร้าที่เขาทำกันหรือว่าจะใส่กล่องยังไงเดี๋ยวคืนนี้จะหาข้อมูลนะคะ <laughs> เพราะว่าจะต้องตัดจัดส่งให้รัดกุมที่สุดของลูกค้าจะได้ปลอดภัยเนาะเพราะว่าทำยากด้วยก็สำหรับคลิปนี้ก็พี่เพ็ญฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ พี พี Farm ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ